สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ตอนนี้ผมจะได้ลงบ่อปลาไอ้หมอใบโพธิ์ครับผม ครับ ก็ลงเตรียมบ่อเตรียมหยังเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ บรรยากาศนี่แหละครับผม โคกหนองนาครับผม บรรยากาศครับผม ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม อยู่แบบพอเพียงครับผม ครับ เอาครับ ผมขอตัดภาพไปเบิ่งปลาหมอผมนะครับเนาะ นี่ก็คือเป็นปลาหมอครับ ปลาหมอของใบโพธิ์ครับผม ปลาหมอใบโพธิ์ครับ เอาลงบ่อครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 29 พฤษภาครับผม สิสิ้นเดือนมื้ออื่นมื้อฮื้อครับผม ผมก็เลยลงปลา ไปครับ บ่อเตรียมไว้หลายมื้อแล้วครับผม ตอนนี้ก็เลยอยากลองเบิ่งนะ ก็เลยคิดว่าแก้มือปีที่แล้วครับ ว้าย มันแดดหลายครับ ปลานอกน้ำครับผม ครับ เอาครับ เดี๋ยวผมจะลงปลาครับ ตอนนี้บาดที่นี่ครับ ตอนนี้ผมก็จะได้ลงปลา ปลาหมอใบโพธิ์ครับผม กับบ่อผมก็ได้กว้างได้อยู่ครับผม ก็เลยลงไว้เพื่อไว้กินยามบ่มีกับข้าว กับไปซื้อเขามันก็แพงครับผม เอา ผมจะเอาปลาหมอให้เบิ่งครับผม ครับ ปลาหมอครับผม ปลาหมอ เป็นปลาหมอใบโพธิ์นะครับผม เป็นใบโพธิ์ครับ 2 ตัวโล 3 ตัวโล ครับ อ่ะ ผมสิปล่อยแล้วครับเด้อที่นี่ มันแดดแล้วครับ 9 โมงแล้วครับ ปลาหมอเลี้ยง 3 เดือน 4 เดือนก็ใหญ่แล้วครับผม คันเฮาให้อาหารมันก็ ไป ตัวใหญ่ๆ เด้อ ไป ครับ ปล่อยไปครับ เรียบร้อยแล้วครับผม มาเลย ตัวใหญ่เด้อ ครับ ถุงที่ 1 แล้วครับผม ตอนนี้ ถุงที่ 1 ครับ ถุงที่ 2 ตกตารางครับผม ครับ ถุงที่ 2 ครับ ตอนนี้ถุงที่ 2 ครับ ครับ ไป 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 ตัวใหญ่ๆ เด้อ ครับ ครับ ไป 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 ถุงที่ 3 ครับ เสร็จครับ เป็นอันว่าสิ้นสุดครับผม ปล่อยปลาครับ ปล่อยพอได้กินเนาะครับเนาะ ดีกว่า ครับ ครับ ปล่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ครับ อ่ะ โอเคนะครับเด้อ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนต่อไปครับ เดี๋ยวกับผมก็สิให้อาหารมันครับ มันสักพักหนึ่งครับผม ปลามันกำลังสิมาอยู่น้ำใหม่ครับ มันก็เลยอาจสิตื่นแหน่จักหน่อย สถานที่มันกะถึงบ่เคยเนาะ เอา โอเคครับผม